โอ้โหพี่น้องดูให้ ปลาตัวใหญ่ๆเลย มีไอ้เก๋าด้วย โอ้โห ถ้าเราไปกินในร้านอาหารเนี่ยเท่าไหร่พี่น้องเท่าไหร่ เจอมาแล้วสามสี่ร้อยแบบนี้ <laughs> เนี่ยฮะโอ้ได้เยอะมากๆเลย แต่น้าเล็กไม่รู้จักว่ามีปลาอะไรบ้างเดี๋ยวต้องถามผู้รู้ดีกว่า ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ โอ้โหสวัสดีครับผู้กองเรือเล็กแล้วก็ป๋าเบิ้มฮะนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่ได้ข่าวว่าไปออกทะเลกันมาใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับวันนี้ไปเอ่อเกาะจวงเกาะจานสันฉลามมา
อ๋อ ไปตั้งแต่กี่โมงอะ
ก็หกโมงนะครับ
หกโมงเย็นนี่เหรอ
หกโมงเช้าหกโมงเช้า
โหไปตั้งแต่หกโมงเช้าโอ้โหน้าเล็กไปด้วยไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
ครับผม วันนี้คลื่นแรงนิดนึง
อ่านะ ดูฮะวันนี้ได้ปลาอะไรกันมั่งเนี่ยโอ้โห
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เบิ้มแนะนำดีกว่าเพราะว่า
มีปลาอะไรบ้าง
นี่ปลาเก๋าครับปลา
โอ้
เรายกขึ้นมาเลย
เก๋าสองตัว
ได้สองตัวเลย
นี่นี่
โอ้โห
ได้ทั้งหมดสี่ตัวมั้งปลาเก๋า
อ้าวโห
ปลาเก๋า
เนี่ย
แต่จะเป็นเก๋าเล็ก
อ่า
เก๋าเล็กเก๋าเล็กอ่า
เนี่ยเอา
นี่เก๋านี่ปลาเก๋า
อ่าไอตัวใหญ่ๆนี่ปลาอะไรนี่
นี่โซะครับ
ไอโซะเหรออืมนี่นี่นี่ปลาไอโซะ
โซะนี่ โซะ อ่าโซะโตใหญ่อันนี้ตาโตหรือ
อ่า
ชาวบ้านเรียกไอ้ขี้เหม็น
อ่ามีมีอยู่
อ๋อ
เออเวลากินไม่ต้องไป
สองตัว ทอดอย่างเดียว
ทอดอย่างเดียวครับอร่อย
ต้มไม่ได้
อืมอ๋อ
อร่อยอร่อยอร่อยครับเออมานี่
อย่า ก็อย่าไป
นี
ต้มกันแล้วกันเห่มือนกันเถอะ
เออนี่กะลินซีครับกะลินซี
อ่าตัวนี้ตัวนี้ กะลินซี
อ่ากะลินซี
ตระกูลเดียวกับ
เออเก๋าเก๋า
เก๋าตระกูลเดียวกับเก๋าอ่า
อร่อยเหมือนกัน นี่
เออนี่
แล้วก็ปลารับแขก
อืมแดงนี่ปลาแดง
ปลาแดง
ปลาแดงไปที่ไหนใครตกก็ต้องได้
ปลาแดงนี่ อันนี้ปลารับแขก
ครับเออ
อ่าโอ้โห
อ่าปลาแดง
หลับตาตกก็ได้ครับ
ตับตาตัวก็ได้
น้าเล็กเคยไปไปเรืออ่างทองเอ้ยเรือเออเรือพระทองโอ้โหตกกันมันมาก
ปลารับแขกปลาแดงครับ
อืมเนี่ยสุดยอดเลย
เออนี่ปลาแดง
เนี่ย
ก็ผมกับอาจารย์เบิ้มก็ได้คนละตัวปลาเก๋าก็วันนี้ก็ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะนะครับวันนี้
โอ้โห อืมก็ถือว่าสูสีกันมาแค่นั้นฝีมือ
วันนี้สูสีอ่าวันนี้
อืม
น้ำมันไม่ดีขึ้นมันแรงก็เลย
อืมหืม
ขึ้นแรงครับ
ก็เลย ปลาไม่ค่อยเยอะไม่เหมือนครั้งที่แล้วนี่ได้ปลาเก๋าประมาณเกือบสิบตัว
นี่ก็เป็นความภูมิใจอะฝีมือคือเรือตัวเองด้วย
เรือตัวเอง
โอ้โห
ไม่เสียเงินเสียค่าน้ำมันเสียค่าอะไรนิดๆหน่อยๆ
อืมนะ อืม
พี่เบิ้มก็ซื้อน้ำมันไปกี่ลิตรนะ
เนี่ย
สี่ลิตรไอ้สิบสองลิตรครับ
สิบสองลิตร
สิบสองลิตร
สิบสองลิตรสิบสองลิตรไปถึงสันฉลามไกลมาก
ก็ อืมอืม
แล้ววนแถวนั้นน่ะ
วนอีกแล้วแต่แต่ถ้าเป็น
อืม
วิ่งวิ่งหา
เรือใหญ่ๆเรือเรือนี่
หมายเขาเรียกวิ่งหาหมาย
อ่า
หมายนี้ไม่ดีไปหมายนู้นหมายนี้
อืม โอ้แต่ว่า เนี่ยรวมๆแล้วได้สักประมาณกี่โลเนี่ย
น่าจะ เลยสิบนะ
อืม
เลยสิบเลยสิบ
ก็ถือว่าคุ้มอ่ะนะอ่ะปลาทะเลเนี่ยสุดยอดจริงๆอืมนี่แหละเนี่ยไม่ต้องไปแช่อะไรทั้งสิ้นเลย
เราได้กินปลาสดได้โปรตีน ใช่ครับ ไม่มีฟอร์มาลีน
ไอ้ที่เราไปซื้อมาจากร้านจากอะไรเนี่ยเจอฟอร์มาลีนอ่าแน่นอนแน่นอน
เต็มเต็มอ่าโอเค
อ่า เออก็ขอบคุณป๋าเบิ้มกับผู้กองเรือเล็กมากครับผมสวัสดีครับ
ครับติดตามชมนะครับ
ครับ
เรือพิเศษฮะ
อ่า